เอาล่ะสวัสดีครับ ผมไอซี่ครับ มาเล่นอันนี้นะครับก็อดซิลล่าไฮจู อันนี้ผมก็ใกล้จะเล่นเกมแล้วครับ แล้วผมแอบเล่นไม้นะครับ หลังไม้นั่นแหละ หลังไม้ก็คือเล่นก่อน ก็เลย โอเคทำการสุ่มก่อน อู้ผมได้คูณที่สิบ โอ้โห ตอนนี้ผมกำลังเจอ ไอ้แมลงวัน น่าส้นเตรี มาถึงเรื่องที่ผม พูดจาไม่เพราะนะครับ ผมจะใช้ใบก็อดซิลล่านี้จัดการไอ้พวกนี้ ตายซะ ตายแน่ อ๋อ อ๋อต้องใช้ใบเทพๆนะครับ ถึงจะเอออัปเกรด อัปเกรดก่อนนะครับไปดูนะครับ เออออกตรงไหนจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว โอเค อืม โอเคนะครับตอนนี้เออกำลังโอ้แย่ผมกำลังช่วยกดดูครับ โอเคตายเรียบร้อยแต่อยากเจอด่านบอสเว้ยสวัสดีครับผมเจ๊กสู้อยากโดนอยากโดนช็อตแกงว่ะไอ้พวกไก่จูอยากโดนช็อตแกง อืมอยากโดนช็อตแกงอ่ะ ไอ้พวกไคจู อืม ตัวบอสเหรอหรือว่าตัวรองบอสฮะ โอเคเฮ้ยเจอบอส แล้วตอนนี้เจอบอสนะครับ What the hell you doing โคตรน่าเกลียดเลยผมจะเอาใบนี้ให้ได้ เริ่มก่อนได้เปรียบ ดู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 ตายแน่ตายแน่ ตายแน่พวกเรามันจับเวลานะครับไอ้สีม่วงคือจับเวลา สีเหลืองคือเรื่องของมัน น้องรีบๆครับ ผมผมใช้หลายนิ้วนะครับ โอ้โห What ตอนนี้มันกำลังใกล้จะตายแล้วนะครับโอ้โหเฮ้ยเร็ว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 เย้ เราทำได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ใบเจ้าตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้อะสั้นๆ อืมระดับ เอ เลยนะครับอือหือผมเทพอะ เออให้พวกนี้จัดการไปก่อนผมขอจัดใบแป๊บหนึ่ง ผมขอเปลี่ยนใบนี้ ไม่ใช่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  โอ้เกือบไปแล้ว เอาไว้ดีอ๋อโอเค มาดูกันว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้ฮะ มาดูกันยูจะ ตุ้มทำอะไรได้ไม่รู้แต่ตอนนี้ นี่ใช้หน้ายามจำเป็นแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมกำลังตีไอ้เจ้าแมลงวันหน้าสกเรน โอ้โหมีคนให้ช่วยโอเค พอดีไม่ได้เห็น ก็เลยต้องนี่ตายแล้ว อืมโอ้โห แล้วอยากอยาก อยากเจอบอสอ่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอบอสนะครับผม เดี๋ยวพอเจอบอสปุ๊บมันจะขึ้นสีแดงนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือเฟสสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ฆ่าให้มันเสร็จก่อน โอเคตายแล้ว โอ้เฟสสิบสามก็มา โอ้ โอ้โห อันนี้ทำไมเสียงเงียบเหรอ อ๋อ ผมอยู่กลางแดด แจ้งเลย อืม ผมกำลังโจมตีมันไม่หยุด ไม่หยุดหย่อน ครับครับครับ โอเค โอเค ตายต่อเลย ได้ตังค์ได้ตังค์ แตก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 ได้ยังเนี่ย จะขึ้นเฟสแล้วอ่ะเฮ้อ อยากเจอบอสว่ะอยากเจอบอสอืม กดรัวๆเลย กดรัวๆเลยนะครับเนี่ย อยากเจอบอสอ่ะยังไม่อยากอยากเจอบอสอ่ะเมื่อไหร่จะเจอบอส โอ้ย โอเคสวัสดีครับ โอเคตอนนี้ เรากำลังเจอภัยพิบัติโคตรแรง โอ้โห โห มาดิ มาดิ มามา ตายหมดเกลี้ยง โอ้โห เออ ได้เงินหน่อย โอ้โห เงิน นะครับ อืมโหโคตรแรง โอ้โห ตอนนี้กดกดกดรัวๆกดรัวๆ แต่ไปที่เรียบร้อยโอ้โหยังจะมาอีกเหรอ ยังมาอีกเหรอ ยังมาอีกเหรอฮะ ยังมาอีกเหรอ จะมาอีกเหรอเออ ขอขอข้ามเวลานะครับ